ก็แต่ครับผมขอคำคมจักหน่อยนะนะกับเกี่ยวกับอหย่างกันเลยครับผมจัดให้จักหน่อยเนี่ยครับผม
ย่ามทุกเพิ่นเอิ้นลูกน้องครับย่ามมีเงินทองเพิ่นห้องคู่บ่าครับผมอืม
โอ้โหสุดยอดครับ
โอเคครับไปไปเชียร์กัน
ครับกดครับผมโอ้ย เมื่อที่เขาเจออหย่างเชลซีตัวแชมป์โลกแชมป์โลกแชมป์สโมสรโลกโอ้ยอยากเจอ
วันพระก็บ่หยุดวันของฝรั่งก็บ่หยุดตกลงบริษัทกูมันนับถือศาสนาหยังกันแน่วะ
พระถังซัมจั๋งบ่ครับไอ้
กูวางสลักคิด
จำจะมาช้อนโลกบ่ไอ้หนักบ่ฮะถ้วยหนักบ่
อืมบ่ปันไดเจ็บเจ็บ
โอ้ชนะปารีสได้จังไดเอ้ยยังเงืดอยู่นี่ครับ พี่โดครับทีมผมชนะปารีสครับทีมผมชนะปารีสครับพี่โด
โอ้ยเข้าใจแล้วอย่าย้ำนะก็แค่ปารีสแซงแปงแงงนะเอ้ย
ตบตบอันมาดริดไปสามสี่ลูกไปได้ค่ะ
นี่แชมป์เว้ยเฮ้กึ่งนานี่แชมป์แชมป์เว้ยเอ้สวัสดีครับแชมป์ครับเฮ้ยให้เกียรติกันบ้าง
สวัสดีครับแชมป์ครับผมโอ้ยหนาวเขาสุดยอดจะมาหนาว
ธรรมดาแล้วครับพี่ผมมันของแท้ เว่าซื้อสา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กแจกแต้มมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเมื่อนี้รู้สึกว่าจะเจอของแข็งของแท้นะครับแชมป์สโมสรโลกนะครับสิงห์บลูเชลซีนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับผมนี่ โอ้ย บนนึกว่าฝันครับว่าที่ตบปารีสเฮียฮอดสามลูกปันนั่นนะครับโอ้ยโบซื้อซะโค้ชแต๊กนี่เสียปารีสแต่ว่าเชลซีนี่ของจริงครับผมขอคารวะครับผม
บ่มีส่วนร่วมน้องเขาเลย
สู้ๆเด้อแจ็คสันน้องสู้สู้สู้เขา
สู้สิเฝ้าง่ายมาแม่ไม่ยังตอนกูกำลังฟอร์มดีเลย บ่ได้ลงน้ำเขาจะเชื่อ สวน
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพี่โดจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวจะซัดขึ้นไปยาวๆให้นะไม่มีอะไรปล่อยมาเลย โอ้ยเสียงคอนสนั่น เสียดาย อ๋อมันยังมาแปลกอีก มันบ่ใช่มันคือบ่ถือเต็มคอจักบาทเนี่ยโอ้ยกูกดจนว่า เออกัดเขียวยุ่ม
Nice cutback.
กรรมการเป้านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกเสมอศูนย์ศูนย์ครับผม
ไม่ต้องเสียใจนะเพี้ยนเดี๋ยวโค้ชก็ส่งลงหรอกนะบ้าบ่ส่งกูลงมันจริงกูละเสียใจนะนะบูจักแจ็คสันสิ้นหวังไปจังไหนมาบ่ส่งลงส่งแต่โตไม่ลงมันแปลว่าหยังว่าใดเดโด ให้กูถามนะท่านใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาแต่จงเอาเท่าที่เรา จะบินไหว
มันจิได้ลงบ่เนาะมันคือจมเนี่ยเนาะ
นี่กูแชมป์สโมสรโลกนะเว้ย
วันที่ซัดแซมเสียฟอร์มในจักหน่อยไหมครับพี่บูโน่ครับอ่าเดี๋ยวย้อนเข้าไปให้มองไหม
อืมกดบ่ลง เฮ้ย งุดงิด
ถ้าบ่ให้ผมลงเอากูไปนั่มแม่มึงอย่างนะครับผมว่าพี่โดขาแข็งเลยนะครับเอาโอเคป่ะเอาเอาไปวอร์มในสนามครับครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนแล้วครับเออวอร์มวอร์มเลยเตรียมเปลี่ยนครับฟาวทรงเลยนะครับเออเดี๋ยวสิฟาวทรงเดี๋ยวนี้ละอืม
มาเปลี่ยนแล้วกูหายใจไม่ได้
เออเออเออลงมาแล้วลงมาแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพักเลยเพื่อนพักเลย
โอเค หยุดเกมหยุดเกมใบเหลืองมึงอะบักกาวีกีวี
อาจารย์มาให้ใบเหลืองเพื่อนผมได้ยังไงอะเฮ้ยมึงบ่ได้ลงเหรียญน้ำเขามึงอย่ามายุ่งนะแจ็คสันนะ นั่นนะว่ามันขาดเครื่องกูแต่มันเสียบลูกเนี่ยโอ้ย
ผมเจ้าฟิลิกมาเพื่อกอบกู้ครับนี่ ตึงหน้าครับอืม
ถ้าบดไส้ก็ขอให้ผมสักครับโคตร อาที่โดนเตียนมึงแสบแม่ได้ใจมาสุดยอดมา อย่าอย่าจับผมเดี๋ยวเสียทรงเฮ้ย ปาดมันปัดออกแม่เองได้วะโอ้โห สุดยอด กรรมการปอนวิดเวลาการแข่งขันเห็นยังก็บ่ได้เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครับผม
เฮ้ยเมนดี้ถามหน่อยเถอะแล้วน่าจะขาอ่อนทำไมเนี่ยให้เขากระชากไปยิงเนี่ย
เอ้าโอ้ยแดดมันร้อนอยู่อเมริกันนะนะ ว้ายแต่กูหนาวเว้ยแดดมันร้อนแต่กูหนาวเออมีมึงละหนาวผู้เดียวบักหนาว เออกูหนาว
เธอมาเข้าเฟรมหน่อยสิ
โอ้ยเสียดายความรอสุเด้ โค้ชนะครับผมไปยังไงครับปารีสแซงแปงแง่งที่โค้ชแท็กเสียไว้ไปยังไง มุนเอเล่ถึงหอนหอยเชลพนำเอา
ผิดฟอร์มครับผมแต่ว่าสองทีมนี้นี่สดซ้ำกันทั้งคู่นะครับถือว่าเป็นเกมที่สูสีครับ
โค้ชนะครับมีอย่างที่ฝากถึงแฟนบอลเชลซีสิงห์บูบ่ครับ
ครับเป็นแชมป์โลกแล้วก็อย่าลืมติดตามซ่องโค้ชแต๊กแจกแต้มน้ำเด้อครับเด้อ
เมื่อนี้วันจันทร์ขึ้นไล่บ่โค้ช
ขึ้นครับขึ้นครับเจอกันสองทุ่มครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปถ่าเบิ้งครับโค้ช
ดอนลาลูมาได้กระป๋องสีม่วงไปครับผม
อืม